Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ 1247 ภารกิจเก็บเกี่ยว เจ้าหมายถึงส่งหยางฉีไปทำภารกิจหนึ่งที่ไม่มีใครอยากทำนั่นเป็นความคิดที่ไม่เลวเลยราชานักมวยผมขาวยิ้มโดยใช้เจตจำนงอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาเพื่อบอกข้อมูลใหม่นี้แก่กริดเงินแห่งสวรรค์ผู้สูงส่งซึ่งกำลังพยายามโค่นหยางฉีในการต่อสู้ ครู่ต่อมาแสงใบมีดสีเงินก็จางหายไป กริดเงินสวรรค์อันสูงส่งเก็บกริดของเขาไว้ในฝักและมองไปที่หยางฉีน่าประทับใจมากไอ้หนูเว้นแต่ว่าข้าใช้พละกำลังเต็มที่เพียง 30% เท่านั้น หยางฉีหัวเราะเยาะ 30% หรือว่ามากกว่า 50% กันแน่ ฮึมข้าไม่อยู่ในอารมณ์ที่จะต่อล้อต่อเถียงกับเจ้าฉาบด้วยรอยยิ้มเสแสร้งบนใบหน้าเขาพูดต่อเจ้าผ่านข้าจะไม่ทำให้เจ้าหนักใจอีกต่อไปอย่างไรก็ตามเจ้ายังไม่ใช่สาวกของการบังคับใช้กฎหมายยอมีหนึ่งอุปสรรคสุดท้ายเจ้าต้องทำภารกิจให้สำเร็จสำหรับนิกายและเมื่อพิจารณาถึงความสามารถของเจ้าแล้วมันจะเป็นภารกิจปรมาจารย์ ภารกิจปรมาจารย์หน้าที่คืออะไร หยางชีสามารถบอกได้ว่าพวกเขายังคงสร้างเรื่องยากให้กับเขาไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวกเขาจะส่งเขาไปทำภารกิจที่ยากมากๆที่กล่าวว่าเขายินดีที่จะปฏิบัติตามการเป็นสาวกผู้บังคับใช้กฎหมายจะช่วยให้เขาพัฒนาพลังของกลุ่มตนเองในนิกายอีกไม่นานเขาจะบริหารพระราชวังเทพผู้คุมกฎท้ายที่สุดเขาต้องใช้ตัวอ่อนปีศาจเพียงไม่กี่ตัวจึงจะควบคุมได้ ราชานักมวยผมขาวพรหมจารีนรกโลหิตและกริดเงินแห่งสวรรค์ที่สูงส่งได้หารือกันอย่างลับๆผ่านเจตจำนงแห่งสวรรค์จากนั้นกฤษสีเงินแห่งสวรรค์ผู้สูงส่งกล่าวว่าภารกิจของเจ้าคือไปหาชนเผ่าเทพยดาและรวบรวมผลไม้เทพยดาซึ่งเป็นยาครอบจักรวาลที่สามารถใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพทางยาของยาเกือบทุกชนิด นอกจากนี้ยังสามารถใช้เพื่อสร้างสมบัติและอาวุธระดับเทพหรือปรับปรุงคุณภาพของอุปกรณ์ที่มีอยู่ทำภารกิจนั้นให้สำเร็จแล้วเจ้าจะได้เป็นสาวกผู้บังคับใช้กฎหมาย นี่คือการบรรยายสรุปลองดูสิพรหมจารีนรกโลหิตสร้างแบบฟอร์มที่มีรายละเอียดทั้งหมดของภารกิจไปที่สวนยาของชนเผ่าเทพยดาและรับผลไม้เทพยดาที่หายากมาก 81 ผลระดับความยากของภารกิจปรมาจารย์ แม้ว่าการบรรยายสรุปภารกิจจะดูเรียบง่ายแต่หยางฉีก็รู้ว่ามันจะเป็นอย่างอื่นนอกจากนั้นโชคดีที่เขาจำได้ว่าเคยอ่านเกี่ยวกับผลไม้เทพยดาในเคล็ดลับที่ยิ่งใหญ่แห่งการบวงสรวงเทพ พวกมันถูกมองว่าเป็นสมบัติล้ำค่าที่สุดและเข้ากันได้กับยาลูกกลอนแทบทุกชนิดเพิ่มผลไม้ลงในสูตรและอัตราความสำเร็จจะพุ่งสูงขึ้นโชคไม่ดีที่ผลไม้เติบโตกับชนเผ่าเทพยดาเท่านั้น ผู้คอยปกป้องพวกมันด้วยความอิจฉาริษยาและจะฆ่าใครก็ตามที่พยายามแย่งชิงพวกมันไปหากชนเผ่าเทพยดารู้ชื่อของบุคคลใดก็ตามที่พยายามขโมยพวกเขาบุคคลนั้นจะถูกหมายหัวถึงตายจากนั้นชนเผ่าเทพยดาจะทำทุกอย่างในอำนาจของพวกเขาที่จะเห็นพวกเขาตาย เคยมีแม้กระทั่งกรณีของคนที่ขโมยผลไม้เทพยดาได้สำเร็จเพียง100 ปีให้หลังก็ลดการป้องกันลงและถูกฆ่าตาย หัวขโมยผลไม้เทพยดาถือเป็นศัตรูตัวฉกาจของชนเผ่าเทพยดาทุกคนศัตรูที่ไม่อาจลบล้างได้แม้เวลาผ่านไปหลายแสนปี เห็นได้ชัดว่าผลที่ตามมาจากการทำภารกิจนี้นั้นกว้างไกล แม้ว่าหยางฉีจะปฏิบัติภารกิจสำเร็จเขาอาจถูกชนเผ่าเทพยดาหมายหัวให้ตายได้และจะต้องใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อความระแวงอยู่เสมอ เห็นได้ชัดว่าเป็นภารกิจที่มาพร้อมกับความยากลำบากไม่รู้จบสิ้นที่กล่าวว่าเป็นผลที่ตามมาลำบากการกระทำจริงในการขโมยผลไม้ไม่ควรยากเป็นพิเศษ ในท้ายที่สุดหยางฉีรู้ว่าหากเขาปฏิเสธที่จะรับภารกิจผู้คุมกฎทั้งสามจะอ้างว่าเขาไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นสาวกผู้บังคับใช้กฎหมาย ข้ายอมรับภารกิจเขากล่าวเขาหันหลังและจากไป ผู้ตรวจการยิ้ม พรหมจารีนรกโลหิตกล่าวว่าข้าจะจับตาดูเขาและดูว่าเขาจะทำธุรกิจตลกๆหรือไม่ข้าสงสัยว่าเขาวางแผนจะเสร็จสิ้นภารกิจอย่างไรบางทีเขาอาจจะมุ่งไปสู่ความก้าวหน้าก่อนที่จะพยายามด้วยซ้ำถ้าเป็นเช่นนั้นจะไม่ช่วยต้นไม้ผลไม้เทพยาจะดูดซาบพลังปราณของใครก็ตามที่เก็บผลไม้จากเทพยดาซึ่งจะนำชนเผ่าเทพยดาไปหาพวกเขาแม้แต่การเปลี่ยนแปลงรูปร่างหน้าตาก็ไม่ช่วยอะไร ข้าก็สนใจความลับของเจ้าเด็กนี่เหมือนกันราชานักมวยผมขาวพูดน่าเสียดายที่เรามีผู้สมัครสัมภาษณ์เพิ่มเติมพรหมจารีนรกโลหิตเราจะต้องพึ่งพาเจ้าในการจับตาดูหยางฉี ตกลงเธอพูดแล้วก็หายไป เมื่อหยางฉียอมรับภารกิจและออกจากตำหนักเทพเจ้าผู้บังคับใช้กฎหมายมีสาวกจำนวนมากที่ออกไปเช่นกันแต่ด้วยเหตุผลอื่นพวกเขาถูกปฏิเสธบางคนถอนใจด้วยความเสียใจบางคนบาดเจ็บสาหัสมีกระทั่งศพถูกหามออกไปเหล่าสาวกที่เสียชีวิตในการทดสอบ หยางฉีไม่สนใจพวกเขาสาวกเหล่านี้เป็นพระเจ้าแต่พวกเขาไม่คู่ควรกับความสนใจของเขาพวกเขาอาจเป็นมนุษย์ธรรมดาจากดินแดนที่ไม่บริสุทธิ์ เมื่อก้าวเข้าสู่ประตูเคลื่อนย้ายส่งตัวเขาออกจากอาณาจักร เทพเจ้า ครู่ต่อมาเขาอยู่ในทวีปที่อุดมสมบูรณ์ด้วยดอกไม้สดท้องฟ้าสดใสและไม่มีเมฆมากและอากาศก็ดี หยางชีสามารถสัมผัสได้ว่ามีพลังในส่วนลึกของทวีปที่เชื่อมต่อกับสวรรค์และโลกทั้งหมดทำให้มั่นใจได้ว่าจะมีสภาพอากาศที่ยอดเยี่ยม ทวีปในโลกแห่งเทพเจ้าต้องรับมือกับสภาพที่เลวร้ายมากถ้าพวกมันไม่ได้ถูกแช่แข็งพวกมันจะถูกอบด้วยความร้อนจัดหรือถูกฝนกระหน่ำจนคมเหมือนใบมีด ผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะอยู่รอดในโลกเทพเจ้าได้ แต่ทวีปนี้ไม่เป็นเช่นนั้นทุกคนสวยงามมากและทิวทัศน์ก็ราวกับภาพวาดนอกจากนี้แทนที่จะรู้สึกถึงความตายและเลือดหยางฉีรู้สึกสงบและเงียบสงบ เขายืนอยู่บนยอดเขาที่เขาเพิ่งมาถึงเขาหายใจเข้าลึกๆและมันได้กลิ่นเหมือนดอกไม้ นี่คือที่ที่ชนเผ่าเทพยดาอาศัยอยู่หยางฉีรู้มากเกี่ยวกับชนเผ่าเทพยดาเนื่องจากพวกมันมีอยู่ในดินแดนที่ไม่บริสุทธิ์เช่นกันท่านอาของเขาอย่างสู้สู้เป็นหนึ่งในนั้นหนึ่งในเหตุผลที่เขายอมรับภารกิจนี้คือจนถึงตอนนี้ในโลกเทพเจ้าเขายังไม่มีโอกาสค้นหาเธอเลย จุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือชนเผ่าเทพยดาพวกเขาเป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์ที่ยิ่งใหญ่ในโลกของเทพเจ้าพวกเขาไม่ใช่มนุษย์แม้ว่าพวกเขาจะดูเหมือนมนุษย์แทบทุกด้านก็ตามในความเป็นจริงชนเผ่าเทพยดาเชื่อว่าตัวเองเป็นรูปแบบของมนุษย์ที่สูงขึ้นและมีวิวัฒนาการพวกเขาภูมิใจและสูงส่งในแบบที่ท้าทายคำพูด อย่างน้อยที่สุดนั่นคือวิธีที่อธิบายไว้ในเคล็ดลับที่ยิ่งใหญ่แห่งการบวงสรวงเทพ แทนที่จะพยายามขโมยผลไม้เทพยดาในทันทีเขารอสักครู่แล้วหันมาพูดอย่างเย็นชาว่าเจ้าหยุดซ่อนได้แล้วพรหมจารีนรกโลหิตตามข้าไปทั่วสนุกขนาดนั้นเลยเหรอ ครู่ต่อมาหญิงสาวผมสีแดงเข้มก็ปรากฏตัวขึ้นซึ่งไม่ใช่ใครอื่นนอกจากพรหมจารีนรกโลหิต น่าประทับใจมากเด็กน้อยเธอกล่าวจริงๆแล้วเธอดูสบายใจกว่าตอนที่เธอกลับมาที่พระราชวังเทพผู้คุมกฎเสียอีกข้าแปลกใจที่เจ้าสังเกตเห็นข้า เจ้าตามข้ามาทำไมเขาถามอย่าบอกนะว่ากำลังติดตามความคืบหน้าในภารกิจของข้าน่าเสียดายสำหรับเจ้าที่จะไม่มีอะไรให้ตรวจสอบมากนักข้าจะไม่ทำภารกิจให้เสร็จเพราะข้าตัดสินใจแล้วว่าจะไม่เป็นสาวกผู้รักษากฎหมาย อย่าถามคำถามที่รู้คำตอบอยู่แล้วเธอพูดเจ้าหลอกข้าในวังเทพผู้คุมกฎและตอนนี้เจ้าเป็นหนี้ข้า ข้าล้อเจ้าเล่นเหรอหยางฉีกล่าวข้าคิดว่ามันเป็นการทดสอบ ถ้าข้าบอกว่าเจ้าล้อข้าเล่นนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นอย่าบังอาจพูดจาดัดจริตกับข้าจ้องมองเขาอย่างเย็นชาเธอพูดต่อเอาละแยกมันออก ซ่อมอะไรมากกว่าหยางฉีกล่าวดูประหลาดใจ ข้าตอบแทนไม่มีใครเล่นกับข้าและหนีไปกับมันทุกคนรู้ว่าพรหมจารีนรกโลหิตจะโปรยไฟทำลายล้างใครก็ตามที่สร้างปัญหาให้กับเธอ ดังนั้นเจ้ามีทางเลือกเดียวที่นี่คือการต้องจ่าย ข้าไม่มีอะไรจะตอบแทนเจ้าหยางฉีกล่าว คำตอบที่ไม่ถูกต้องข้ารู้ว่าเจ้าเอาของมีค่ามากมายจากทวีปพิษ นำมันออกมาและมอบให้ข้า หยางชีหัวเราะออกมาเจ้าคิดจริงๆหรือว่าเจ้าสามารถสั่งข้าได้ราชานักมวยผมขาวไม่สามารถจัดการกับข้าได้ในทวีปพิษและนั่นคือก่อนที่ข้าจะพัฒนาทักษะพลังปราณของข้าแล้วเจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่ ผู้โง่เขลามักกล้าหาญเธอพูดต่อด้วยรอยยิ้มเย้ยหยันราชานักมวยผมขาวเป็นเพียงเทพผู้ยิ่งใหญ่ระดับกลางเท่านั้นแต่ข้าอยู่ในจุดสูงสุดแม้ว่าจะไม่มีใครรู้ก็ตามข้าแค่ใกล้จะกลายเป็นเทพที่บริบูรณ์มีเพียงไม่กี่คนที่รู้เรื่องนี้นอกจากเจ้า ดังนั้นเจ้าควรรู้สึกเป็นเกียรติ บูม จู่ๆกระแสพลังก็ปะทุขึ้นเบื้องหลังพรหมจารีนรกโลหิตและวงเวทรูปสี่เหลี่ยมขนาดมหึมาก็โผล่ขึ้นมาเต้นเป็นจังหวะด้วยพลังอวกาศที่ล็อกพื้นที่ทั้งหมดไว้ นี่คือรูปแบบค่ายกลความว่างเปล่าของเทพอัคคีสี่เหลี่ยมแห่งจักรวาลของข้าเธอกล่าวโชคไม่ดีสำหรับเจ้าแม้ว่าข้าจะยังไม่ได้เป็นเทพที่บริบูรณ์แต่ข้าก็ได้พบกับความโชคดีบางอย่างที่ช่วยให้ข้าสามารถใช้พลังในระดับนั้นได้วันนี้ข้าจะไม่ฆ่าเจ้าแต่ข้าจะเอาเจ้าเข้าที่แทนถ้าเจ้าไม่มอบสมบัตินั้น ตอนที่ 1248 ชะตากรรมของพรหมจารีนรกโลหิต พรหมจารีนรกโลหิตทำตัวเอาแต่ใจมากและเห็นได้ชัดว่าเต็มใจที่จะต่อต้านกฎของนิกายในการจัดการกับหยางฉี เมื่อมองไปที่การสะกดของเธอดวงตาของเขาเป็นประกายและพูดว่าพรหมจารีนรกโลหิตเจ้าเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่แต่เจ้ายังเต็มใจที่จะท้าทายกฎของนิกายเจ้าไม่กังวลเกี่ยวกับการถูกดำเนินคดีตามกฎหมายเหรอ ต้องรับผิดชอบตามกฎหมายเธอส่ายหัวไปมาและหัวเราะข้าคือกฎหมายและข้าแข็งแกร่งกว่าเจ้านอกจากนี้ข้าไม่ได้พยายามจะฆ่าเจ้าแค่เอาบางอย่างมาชดเชยนั่นไม่ใช่การละเมิดกฎหมายเป็นเรื่องของการทวงหนี้เจ้าเป็นหนี้ข้าและข้าบังคับให้เจ้าจ่ายแม้ว่านิกายจะรู้เรื่องนี้อย่างใดสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่ข้าจะได้รับคือการตบที่ข้อมือ ทวงหนี้ข้าไม่ได้เป็นหนี้เจ้าสักอย่างแล้วเจ้าเก็บหนี้อะไร นี่เป็นเพียงการปล้นอย่างแท้จริงและการขโมยของจากสาวกถือเป็นอาชญากรรมอย่างแน่นอน กฎของนิกายทำให้ชัดเจน เธอโบกมืออย่างไม่ใส่ใจข้าเป็นคนบอกว่าเป็นการปล้นหรือทวงหนี้ข้าเป็นมหาเทพผู้สูงสุดดังนั้นหากข้าต้องการสิ่งที่เจ้ามีข้ารับได้ข้ามีโอกาส 100% ที่จะเป็นพระเจ้าที่บริบูรณ์เมื่อถึงจุดนั้นข้าจะมีความสำคัญต่อนิกายมากขึ้นแม้ว่าข้าจะทำผิดกฎเล็กน้อยที่นี่และที่นั่นแต่ก็ไม่มีใครสามารถทำอะไรกับมันได้ หยางชี้ส่ายหัวของเขานี่เป็นวิธีที่เจ้าทำสิ่งต่างๆเจ้าฝ่าฝืนกฎของการบวชของสภาเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวของเจ้าเองนั่นเป็นการท้าทายระเบียบธรรมชาติของสิ่งต่างๆมันไม่ใช่ที่ของเจ้าที่จะสอนข้าข้าจะทำในสิ่งที่ข้าต้องการตามหลักการของข้าเอง เจ้าคิดว่าไม่มีใครเหมือนเจ้ามีคุณสมบัติที่จะพูดคุยเกี่ยวกับชะตากรรมของบ้านบวงสรวงเทพหรือไม่ หยางฉีเอามือประสานไว้ด้านหลังแล้วพูดว่าเจ้าว่าไงนะข้าไม่มีทางเลือกที่นี่หรือไม่ ถูกต้องเจ้าไม่มีทางเลือกเธอยื่นมือออกไปส่งมอบสมบัตินั้นแล้วเจ้าจะรอดพ้นจากความเจ็บปวดมากมายแต่ถ้าเจ้าปฏิเสธที่จะเข้าแถวเจ้าจะจบลงด้วยการหวังว่าเจ้าจะตายในวันนี้และท้ายที่สุดข้าจะลบทุกความทรงจำเกี่ยวกับเจ้าออกไป โปรดจำไว้ว่าคนที่มีเจตจำนงการบรรจบกันของเทพเจ้าสูงสุดสามารถกำจัดคนที่มีเจตจำนงอันน่าสะพรึงกลัวได้อย่างสมบูรณ์ถ้าข้าต้องการลบความทรงจำเกี่ยวกับเจ้าออกไปข้าทำได้ หยางชีหัวเราะพรหมจารีนรกโลหิตเจ้าคือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของคนงมงายที่ไร้ซึ่งความกลัว ตอนนี้ยังหัวเราะอยู่หรือเปล่าเธอพูดพร้อมกับจ้องเขม็งไปที่เขาแค่นั้นเหรอเจ้ายังคงปฏิเสธที่จะให้สิ่งที่ข้าต้องการหรือไม่ใช่ข้ากำลังหัวเราะที่เจ้าเมื่อมองไปรอบๆเพื่อยืนยันว่าพวกเขาอยู่ตามลำพัง เขาพูดว่าข้าคิดว่าข้าน่าจะแสดงความจริงให้เจ้าเห็นเหมือนกัน เจ้าเห็นไหมว่าข้าทนทุกอย่างเงียบๆที่บ้านบวงสรวงเทพแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าข้าจะลืมคนที่ยัดเยียดความอัปยศอดสูไว้บนหัวของข้า เจ้าคิดว่าการเป็นเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดนั้นน่าประทับใจหรือไม่พรหมจารีนรกโลหิต บูม ออร่าประตูออกมาจากหยางฉีซึ่งดูเหมือนจะมีพลังที่สามารถทำลายสวรรค์และดับโลกได้ในพริบตารูปแบบค่ายกลการสะกดของเธอแตกสลายและถูกแทนที่ด้วยรูปแบบค่ายกลที่คล้ายกับสุสานขนาดมหึมา เขาพลิกโต๊ะและควบคุมสถานการณ์ได้อย่างเต็มที่ด้วยความเป็นราชันเทพของเขาเขาสามารถฆ่าเทพบริบูรณ์ได้อย่างง่ายดายน้อยกว่าเทพผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดอย่างพรหมจารีนรกโลหิต ท้ายที่สุดแล้วเทพที่ยิ่งใหญ่สูงสุดก็ยังคงอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าเทพบริบูรณ์ทั้งหมด นะนี่มันเธอพูดตะกุกตะกักและพยายามถอยกลับเพียงเพื่อจะวิ่งตรงเข้าไปในเส้นโครงของสุสานที่ยิ่งใหญ่เมื่อมองไปที่หยางฉีด้วยความไม่เชื่อเธอพูดว่าเจ้าจะแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไร เพราะข้ามีราชันเทพเขากล่าวเขารู้ว่าเขากำลังจะวางพรหมจารีนรกโลหิตแทนเธออย่างสมบูรณ์ ดังนั้นเขาจึงไม่โกหกเธอนอกจากนี้คำพูดของเขายังกระแทกอย่างรุนแรงราวกับว่าโลกทั้งใบของเธอเริ่มพังทลาย ราชันเทพทันใดนั้นการจ้องมองของเธอก็เฉียบคมเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ไม่มีใครสามารถทำให้เป็นราชันเทพได้ โดยเฉพาะไม่ใช่คนเลวทรามเช่นเจ้า ข้าเป็นสาวกที่เลวทรามเหรอเพียงแค่ยืนอยู่ตรงนั้นโดยเอามือไพล่หลังเขาส่ายหัวและพูดว่าดูเหมือนว่าเจ้าเป็นคนโง่จริงๆข้าเป็นลัคนาจากภพล่างข้ารวบรวมสวรรค์และโลกทั้งหมดไว้ที่นั่นทะลวงอวกาศและเวลาเพื่อขึ้นไปสู่โลกของเทพเจ้าแทรกซึมเข้าไปในบ้านบวงสรวงเทพและท้ายที่สุดก็กลายเป็นราชาแห่งเทพ ไม่แม้แต่ลัคนาก็สร้างราชันเทพไม่ได้เคยมีลัคนาอื่นมาก่อนและไม่เคยสำเร็จด้วยราชันเทพเลย เพราะข้าควบคุมผนึกเทพเจ้าด้วยเขาพูดขณะก้าวไปข้างหน้าอย่างแข็งกร้าวเจ้าเป็นคนแรกที่รู้เรื่องนี้ ดังนั้นเจ้าควรรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเจ้าไม่ใช่พระเจ้าจากอดีตแต่เป็นพระเจ้าสมัยใหม่ ดังนั้นนี่จะเป็นครั้งแรกที่เจ้าได้พบกับผนึกเทพเจ้า ตอนนี้จงยอมรับความจงรักภักดีและให้ความเชื่อของเจ้าแก่ข้าเมื่อพิจารณาถึงความลับของข้าที่เจ้ารู้ตอนนี้ไม่มีทางที่ข้าจะปล่อยให้เจ้าเดินออกไปอย่างที่เป็นอยู่ ผนึกกองทัพเทพพรหมจารีนรกโลหิตตะโกนออกมา เธอกระโดดเหมือนแมวตกใจเมื่อได้ยินเขาพูด ในขณะเดียวกันหยางฉีกำลังยืนอยู่ที่นั่นเพื่อรอให้เธอตัดสินใจ ผ่านไปครู่หนึ่งนางก็หัวเราะออกมาเจ้าสามารถสวมรองเท้าเหล็กในการค้นหาที่ไร้ผลจากนั้นค้นหาสิ่งที่เจ้ากำลังมองหาโดยไม่ต้องพยายามด้วยซ้ำผนึกกองทัพเทพเจ้ามีผนึกเทพเจ้างั้นเหรอนั่นทำให้เจ้าคิดว่าเจ้ามีอำนาจเหนือข้าหรือไม่ สิ่งที่ข้าต้องทำคือกระจายข่าวเกี่ยวกับความลับของเจ้าแล้วทั้งโลกของเทพเจ้าก็จะตามล่าเจ้าและเจ้าก็จะไม่สามารถกลับไปยังดินแดนที่ไม่บริสุทธิ์ได้เช่นกัน เจ้าจะติดอยู่ระหว่างก้อนหินกับที่แข็งแข็ง เจ้ากำลังบอกว่าเจ้ามีแผนสำรองที่จะออกไปจากที่นี่หยางชีถาม เธอหัวเราะคิกคักเจ้าอยู่ในหัวของเจ้าถ้าข้าเปิดเผยความลับของเจ้าข้าคงไม่ตายจริงๆบางทีเจ้าอาจจะฆ่าข้าแต่เจตจำนงของข้ายังคงอยู่ในถ้ำคฤหาสน์ของข้าและมีความเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับอาณาจักรเทพเจ้าของนิกายเจ้าจะจบชีวิตข้าไม่ได้จริงๆโอ้จริงเหรอ ดูเหมือนจะมั่นใจในสถานการณ์ของเธอเธอพูดต่อว่าถ้าเจ้าไม่ต้องการให้ความลับของเจ้าถูกเปิดเผยหยางฉีเจ้าต้องทำตามที่ข้าบอกก่อนอื่นนำผนึกเทพเจ้าออกมาให้ข้าดูและจำไว้ว่าอย่าทำอะไรตลกๆถ้าเจ้าทำข้าจะทำให้เจ้าเสียใจไปจนวันตาย เจ้าคิดว่าข้าอยู่ในหัวจริงๆเหรอเขายักไหล่เห็นได้ชัดว่าเจ้าลืมไปว่าลัคนาฟันฝ่าการต่อสู้นับครั้งไม่ถ้วนในดินแดนที่ไม่บริสุทธิ์เพื่อไปถึงโลกของเทพเจ้าข้าทำให้เลือดไหลเหมือนฝนไม่เหมือนเจ้าดอกไม้เรือนกระจกแห่งโลกทวยเทพเจ้าต้องการสาธิตหรือไม่มาดูกันว่าเจ้ายังคงซ่าอยู่หรือเปล่าหลังจากที่เจ้าได้เห็นความจริงแล้ว ใบหน้าของเธอลดลงเมื่อเธอตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติ อะไรเธอตะโกนออกมาท่าทางหวาดกลัวปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเธอ ดูทะเลพลังปราณของเจ้าสิเขาพูดพร้อมชี้ เธอเปลี่ยนความรู้สึกภายในตัวเองและเห็นตัวอ่อนปีศาจในทะเลพลังปราณของเธอดูดซับพลังเทพทั้งหมดของเธอในความเป็นจริงแม้แต่เจตจำนงที่เธอทิ้งไว้ในถ้ำคฤหาสน์ของเธอก็ยังถูกดึงเข้าไปในนั้น มันเป็นเทคนิคขั้นสุดยอดจากความแข็งแกร่งของเทพมังกรคชสารที่ทำลายล้างนรกที่เรียกว่าตัวอ่อนปีศาจที่ทำลายล้างจากสวรรค์พระเจ้านรก ความจริงก็คือข้าทำให้เจ้าติดเชื้อกลับมาในระหว่างการสอบข้ารู้ทุกสิ่งที่เจ้าทำแม้แต่ความคิดที่ลึกที่สุดของเจ้า ดังนั้นไม่สำคัญว่าเจ้าจะมีอาวุธลับอะไรข้าควบคุมทุกอย่างเกี่ยวกับเจ้าด้วยความคิดเดียวข้าสามารถเปลี่ยนเจ้าให้เป็นหุ่นเชิดที่ไร้สติได้ เจ้าประเมินต่ำไปจริงๆว่าลัคนาเป็นอย่างไรเจ้าคิดจริงๆหรือว่าข้าจะบอกความลับที่สำคัญที่สุดของข้าโดยไม่คิดมาก่อนข้าจะทำให้แน่ใจได้ว่าเจ้าจะไม่เปิดเผย เจ้าข้าไม่อยากจะเชื่อเลย บูม ทันใดนั้นแสงเจิดจ้าก็สว่างวาบในดวงตาของเธอและปะทุออกมาด้วยการโจมตีที่อันตรายถึงชีวิตราวกับมังกรไฟที่พยายามจะเผาผลาญสิ่งสร้างทั้งหมด มังกรไฟแห่งการสร้างสรรค์ทั้งหมดเทพมังกรเปลวเพลิงโหมกระหน่ำปลดปล่อยการโจมตีที่ร้ายแรงที่สุดของเธอเธอยิงไปด้านข้างโดยหวังว่าจะหลุดพ้นและหลบหนี แต่หยางฉีเพิ่งยื่นมือกลับมาและ แตก เขาตบหน้าเธออย่างแรงส่งเธอหงายหลังพร้อมเลือดที่ไหลออกจากปากจนเธอนอนหมอบอยู่กับพื้นพลังเทพของเธออยู่ในความโกลาหลโดยสิ้นเชิง เขาเดินไปจับผมของเธอดึงเธอขึ้นจากพื้นและตบหน้าเธออีกครั้งเกมงี่เง่าพอแล้วพรหมจารีนรกโลหิตถึงเวลาแล้วที่เจ้าจะต้องเรียนรู้วิธีการเสียสละอย่างจริงใจที่สุดของเจ้าต่อผนึกเทพเจ้า ไม่เธอตะโกนพยายามสะบัดหัวให้เป็นอิสระแต่ก็ล้มเหลวอย่างน่าสังเวช นางจะเดาได้อย่างไรว่านางจะพ่ายแพ้ง่ายดายเพียงตบหน้าเช่นนั้น ไม่ถ้าอย่างนั้นข้าจะเลิกสุภาพเขาเอื้อมมือลงไปที่หน้าอกของเธอ เจ้ากำลังทำอะไรเธอกรีดร้องอย่ามาแตะหน้าอกข้านะไม่เคยมีใครแตะต้องข้าเจ้าสามารถฆ่าข้าได้อย่างฉีแต่ถ้าเจ้าทำเช่นนี้ ตี ด้วยการขยับเพียงครั้งเดียวเขาฉีกเสื้อผ้าของเธอออกเผยให้เห็นหน้าอกที่ขาวราวกับหิมะของเธอและสิ่งซ่อนเร้นทั้งหมดของเธอ เธอปล่อยตัวออกมาด้วยเสียงกรีดร้องที่ทำลายล้างที่สุดและใช้แขนปิดหน้าอกของเธอทันที แต่นั่นทำให้หยางฉีถอดกางเกงของเธอออกได้ง่ายขึ้นทำให้เธอเปลือยเปล่าทั้งตัว เจ้าคนวิปริตผิดศีลธรรมเธอกรีดร้องน้ำตาไหลออกมาจากดวงตาของเธออย่าบอกนะว่ากำลังจะไปฆ่าบ่มเพาะเต่าเทพบริสุทธิ์แห่งเปลวเพลิงบริสุทธิ์ถ้าข้าสูญเสียพระพรหมจรรย์ความเป็นพระเจ้าของข้าจะอ่อนแอลงและข้าจะไม่มีทางเป็นพระเจ้าที่สมบูรณ์ได้โปรดข้าขอร้องเจ้าปล่อยข้าไป เจ้ารู้วิธีพูดจาไร้สาระจริงๆหยางฉีกล่าวพลางถอนหายใจเขาโบกมือส่งยันกระดาษสีทองจำนวนมากให้เธอเมื่อมีตัวอ่อนปีศาจอยู่ในนั้นเจ้าจะยอมทำหรือไม่ก็ตามเจ้าคือจุดเริ่มต้นของพยุหะแห่งเทพเจ้าใหม่เอาละแสดงความนับถือของเจ้าต่อตราประทับโบราณการเสียสละอย่างชาญฉลาด เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ